วันนี้พร้อมหรือยังกับการโดน jump scare ผีแบบช่ำๆสองคน
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อม
ไหวเหรอไหวเกมกะ สมัยพี่มีคำพูดที่ว่าอยากเป็นนักรักผู้ยิ่งใหญ่ต้องฟังเพลงหลาย ๆ แนวโอ้ยหมอลำไหมคะ เมื่อกี้ก่อนเข้าไลฟ์พี่พี่กล้วยแม่งเปิดเพลงหมอลำให้เมะ ให้เมะฟัง โคตรแย่ ไหนอย่าปีนเข้าบ้านเขา
เปิดไงอะ
มันเปิดตรงนี้ได้วะนายแม่เนี่ย
ไหน
อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ เอ้ย
อ๋อมันกระโดดได้
อ๋อกระโดดปะกระโดดดิ
เฮ้ยเกมกระโดดได้ก็ไม่บอกเนี่ยโอ้โห
โอ้โหไหนไอ
โคตรเซนเกม <laughs> เกมกระโดดได้ไม่บอก
เซตเกมอะไรวะ อ่านอ่านจดหมายไหนอ่านจดหมาย
อ่านดีอ่านดีมึงมึงอ่านไง
อ่าอ๋ออ่านหญ้าแห้งอ๋อเอาหญ้าแห้งไปล่อแกะการทำเรื่อง คนเดียวเหรอเอาคุณมาคนเดียวเหรอเนี่ย น่าทานบอกกับฉันจะ ร้อน เสียวหรือเปล่าร้อนๆเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งไปไวดิ
อ่ะอ่ะมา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 
ค่อยๆเดินได้ไหมล่ะ
อ๋อขอโทษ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 โอ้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 ต้องมานั่งโอ้ผู้ชายแล้วไอ้แกก็อยู่ในจุดนี้แล้วอ่ะไหนอยากไปกลัวผีเยอะเดี๋ยวมึงก็โดน jump scare เลิกกลัวเองอ่ะอันนี้คือมึงเดินตามกูเหรอ
ใช่ เป็นตำแหน่ง
ไม่ ไอ้เหี้ยไหน
สลับตำแหน่ง โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจไฟช็อต <laughs> มัน